มีแต่ความสุขบันเทิง
มีแต่ความสุขความบันเทิง
อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตาและวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้เราจะมาเปิดวาร์ปศาสตร์พลังตัวเลขกันด้วยเลข6นี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชม ว้าทะลุชะตา เลข6นี่โอ้โห
ดวงดาวแห่งรัก
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนด้วยครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงขอให้ดังขอให้ปังเหมือนเลข6ใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิด
อันนี้ก็คือสนับสนุนโดยเครื่องดื่มพอลคาเฟ่
พอคาเฟ่อันนี้คือโคบูมะม่วงนะครับเป็นกาแฟสกัดเย็นราดด้วย น้ำมะม่วงเข้มข้นให้ความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าตื่นตัวกระชุ่มกระชวยและล่าเริงเบิกบาน
เป็นเมนูที่ต้องลอง
ต้องลองนะครับ
เพราะว่าเข้ากับเลข6มาก
เข้ากับเลข6มากคือฟินความอร่อยมีความสุขนะ มาดูคำว่าเลข6กันนะครับจริงๆแค่ตัวเลขมันก็สวยนะความอ่อนช้อยของมันเนี่ยนึกออกไหมมันดูโค้งๆนะเวลาวาดนะโอ้โหมันดูแบบ
มันมีความเป็นศิลปะ ใช่ไหม
มันดูโค้งอ่ะมันดูแบบนะมันดูนุ่มนวลอ่อนโยนนะเอามาเรื่องของดาวดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมืองเรียกว่าดาวศุกร์นะ
อืม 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 อ่า
พูดตรงๆคือดาวศุกร์หรือวีนัสนะ
มีแสงปิ๊บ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 เนี่ย
มา ทีนี้พอเป็นดาวศุกร์แล้วยังไงโอ้โหเข้าใจง่ายมากดาวนี้น่าจะเข้าใจ
ดาวศุกร์ก็มี
ง่ายที่สุดในบรรดา10ดาวแล้ว
คือคำว่าสุขมันก็เทียบกับสุข
มันก็ตรงตัวอยู่แล้วดาวศุกร์
มันตรงตัวอยู่แล้ว
แสดงว่าดาวนี้ไม่ชอบความทุกข์แน่นอน
มีแต่ความสุขบันเทิง
มีแต่ความสุขความบันเทิงก็เหมือนชีวิตมนุษย์จริงๆก็จริงๆสิ่งที่ต้องการสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะหาเงินหาเมีย
ก็ อืม อืม
หาแฟนกินโคบูหรืออะไรก็ตามก็เพื่อความสุข
ก็คือก็สิ่งที่เราหาและแสวงอยู่ทุกวันนี้
ทำและแสวงนี้ เรา
แสวง
คงไม่ได้บอกว่าเราอยากจะพูดเก่งพูดเก่งกูจะได้ทุกข์เยอะๆขายของเก่งกูยิ่งขายกูจะได้ยิ่งทุกข์
อ่า อ่า
กินโคบูกูกินแล้วจะได้ทุกข์มากคงไม่ใช่คือเราทำทุกอย่างก็เพื่อความสุขดังนั้น
ไม่ใช่ ชีวิตก็คือมีเหมือนเป้าหมายแห่งความสำเร็จ
เลข6มันเลยเป็นอะไรที่สำคัญและค่อนข้างซีเรียสว่าถ้าในดวงของคุณไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาเกิด
อืม อืม
เลขที่บ้านเบอร์โทรศัพท์มือถือบัตรประชาชนหรืออะไรก็ตามถ้าเลข6มันเสียหายเนี่ย
อืม อืม
มันก็เป็นอะไรที่มันทำให้ชีวิตรู้สึกมันดูแบบทุกข์ๆยังไงไม่รู้
คือ ความสุขความบันเทิงในชีวิตทรัพย์สินเงินทองอันนี้มันจะบ่งบอกถึงเลขตัวนี้อ่า
ประมาณ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเลขของเงินและความรักเพราะโดยส่วนมากมันมนุษย์เราเนี่ยถ้าเกิดยังไม่หลุดพ้น
อืม
ไปทางธรรมนะยังอยู่ในเรื่องของทางโลกเนี่ย
อืม
ก็ยังต้องการหลักๆก็เงินและความรัก
ใช่
มันเลยกลายเป็นเลขแห่งเงินและความรักไป
อืม นี่ก็คือการที่เลข6เนี่ยด้วยเงินและความรักเนี่ยโดยบุคลิกอย่างที่ว่าเป็นดาวศุกร์อ่ะ เป็นดาวศุกร์คือทางโหราศาสตร์ก็เป็นตัวแทนดาวศุกร์
ดาวศุกร์
ดาวศุกร์นี่มันเป็นเรื่องของกิเลส
กิเลส
กิเลสราคะ
ทีนี้ ที่เรียกว่ากิเลสเนี่ยเพราะว่าด้วยศาสตร์ความเชื่อของไทยเราเนี่ย
อืม
เราถือว่าอะไรที่มันแบบว่ากระตุ้นความสุขทางรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยมันเป็นกิเลส
อ่า อืม อืม
มันฟังแล้วอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ครับว่ากิเลสแต่ถ้าพูดโดยรวมก็คือมันทำให้รู้สึกดีนั่นแหละ
อ่า
จะได้ <laughs> พอพูดว่ากิเลสเดี๋ยวฟังแล้วรู้สึกไม่ดี
ให้เกิดความ ให้เกิดความอยากเกิดความกระตุ้น
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ดังนั้นอะไรล่ะที่ทำให้มนุษย์อยากในเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงมันก็ต้องเป็นสิ่งที่สวยงาม
อ่า ใช่สวยงามดูแล้วมันถูกตาต้องใจ
ใช่ไหมสวยงาม ถูกตาต้องใจถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องผู้หญิงสวยผู้ชายก็ต้องหน้าตาดี
อ่า อ่า ใช่
สถานที่ก็ต้องสวย
อ่า
แล้วถ้าเป็นอากาศมันก็คงต้องไม่ร้อนถูกไหมครับคงต้องไม่ร้อนเหมือนเหงื่อแตกซกๆคงไม่ได้มันก็คงต้องเปิดแอร์เย็นๆนิดนึงเพราะมันอยู่แล้วมันรู้สึกดี
ดูโรแมนติก อ่า ใช่ อ่า ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นนี่ถ้า อะไรที่บรรยากาศเป็นความสุขก็จะดูว่าคือเข้าไปแล้วมันก็จะสบายอ่ะมีความสบายอ่า
มัน ถ้าพูดเป็นธาตุมันต้องเป็นธาตุน้ำ
อ่า
ดาวศุกร์นี่จะเป็นแม่ธาตุน้ำเลยนะถ้าลูกธาตุคือดาวพุธ
อืมอืม อ่า
มันก็เลยจะเป็นน้ำที่เย็นฉ่ำมากมันจะมีความชุ่มชื่นนะ
อ่า อันนี้ก็คือข้อดีเนาะ
มันจะเป็นความเย็นแล้วก็อะไรอีกเพิ่งยังไม่จบถ้าเป็นเสียงก็ต้องเป็นเสียงที่ไพเราะ
อ่า อืม
คงไม่ใช่เสียงแบบว่าตะโคกโคกหาก
อ่าอันนี้ก็ไม่ใช่ละ
ก็ต้องฟังแล้วแบบว่าเคลิ้ม
มันต้องมีความสุนทรีอ่ะอย่างเสียงเพลงฟังเพลงเพราะๆ
เพลงก็ต้องเพราะ
ไม่ใช่เฮฟวี่เมทัล
อาหารก็ต้อง
อ่า อาจจะเป็นแบบแนวแนวเคลิ้มเคลิ้มหน่อยเป็นป๊อปป๊อปหน่อยอะไรเงี้ยอ่า
อร่อยหน่อย ทีนี้พอมาพูดถึงภาษาอังกฤษดาวศุกร์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าวีนัส
อ่า
วีนัสนี่คือชื่อเทพนะครับ
อืมอืมอืม
เป็นเทพเทวดาที่เหมือนกับช่วยให้มนุษย์เหมือนกับมีความสุขอ่ะ
อ่าก็เป็น
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเทพที่ช่วยเรื่องความรักเขาเรียกเป็นกามเทพหรือคิวปิดด้วย
นะ
ดังนั้นดาวศุกร์เนี่ยจึงเป็นเลขที่ขาดไม่ได้ถ้าเกิดคุณต้องการเรื่องเงินและความรักขาดเลข6ไม่ได้
อืม อืม ก็ถ้าเป็นนึกถึงอาชีพก็เป็นตัวแทนของอะไรนักดนตรีศิลปินดารา
ศิลปะศิลปิน
อ่า
ดารานักแสดงนักร้อง
อ่า
หรือแม้แต่ร้านอาหารร้านกาแฟ
อ่า อ่า
ทุกอย่างถ้าเกิดคุณทำขึ้นมาแล้วทำให้คนมากินมีความสุขไม่ได้มีความทุกข์อ่ะ
อืม อ่า คนขายอาหารเนี้ยอืม
ก็ นั่นก็คือเลข
ขายอาหารที่ประดิษฐ์ประดอยเนี่ยอันนี้ก็ความสุขมีความโดดเด่น
มีความโดดเด่น
อ่า
ดังนั้นเลข6เนี่ยมันเลยเป็นเลขที่คนก็ต้องระวังว่าอย่าให้มันเสีย
อืม
เวลาวางก็อย่าไปวางยังไงให้เลข6ไปกระทบเจอเลขที่มันทำให้เลข6 เสียเนี่ยเขาจะซีเรียสกันมาก
อ่า อ่า อ่า
เขาไม่ได้เป็นห่วงเลขนั้นนะเขาเป็นห่วงเลข6เนี่ยนะ
<laughs> อันนี้ก็เนี่ยอันเนี้ยก็คือสิ่งที่ พยายามจะบอกให้มุมมองมองดู character นะฮะ character เข้าใจ
character
character ของดาวของเลขแล้วก็ลอง
ประมาณนั้น
ไปสังเกตดูนะครับข้อเสียของการที่ มีเลขหก
เลขหก แต่ข้อเสียเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเสียในเชิงสิ่งที่ได้รับถ้าเป็นความรู้สึกมันดีอยู่แล้วแหละเพราะมันทำให้ฟินไงแต่ข้อเสียคือการกระทำที่มันน้อยไปหน่อยเพราะพอมันฟินมันก็ออกแนวขี้เกียจ
อืม อ่า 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 ใช่มันก็คือรู้สึกชิลๆชีวิตแบบสบายๆเอื่อยๆเฉยๆอันนี้มันก็อาจจะขาดแรงกระตุ้นในการที่จะทำอะไร
อ่า ชิวๆอ่า อ่า เลขหกคือเลขที่แบบว่ารับไง
อ่าใช่รอรับรอรับอืมอืม
แบบว่า ฉันได้รับฉันรอรับฉันมีความสุขเรื่องเงินเรื่องความรัก
อืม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 
ดังนั้นสิ่งที่เลขหกขาดมีอย่างเดียว skill
อ่า
ดังนั้นทักษะหรืออะไรเลขหกจะไม่ค่อยเก่งดังนั้นเลขหกต้องพึ่งเลขอื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งเลขหกเอง
อ่า อ่า อ่า
ก็คือความสุข
สร้างพลังให้เกิดอ่ะสร้างพลังให้เกิดเลขหกนะ
อ่า จะพูดโน้มน้าวให้เขารักให้เขาซื้อของกูก็ขี้เกียจพูดเพราะกูนอนกูสบายกว่ากูก็ต้องไปพึ่งเลขสี่กูจะได้พูดได้
อืม อ่า นั่นแหละ อืมอ่า
กูจะขยันก็ต้องพึ่งเลขสามกูจะได้ดาวอังคารให้มันขยัน
ทีนี้ อ่าได้มีแบบว่า มีการปฏิสัมพันธ์ที่มันขยันขันแข็งขึ้น
เออ
จะได้ มีการขับเคลื่อนออกไปอ่า
อย่างแม้แต่จะชงกาแฟโคบูมากินคือเลขหกอาจจะเหมือนกับโคบูใช่ไหมแต่เขาชอบกินนะแต่ถ้าให้ไปชงนี่กูก็ขี้เกียจนะ
อ่า นะ อ่า <laughs> นี่แหละอันนี้เป็นอะไรที่มันคือจะบอกว่าเลขทุกเลขมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม
มากเกินไปก็ไม่ได้น้อยเกินไปก็ไม่ได้อยู่ในจังหวะที่เหมาะเลือกใช้ที่ตำแหน่งที่ใช่
ที่เหมาะที่ควร ทีนี้ทำไมถึงเป็นความรัก
อันนี้ อืม
เพราะปกติเวลาเราเจอความรักเป็นความรักแบบหนุ่มสาววัยรุ่นเนี่ย
อ่า
ส่วนมากเจอเพศตรงข้ามมันฟินมันมีความสุข
อ่าอ่าอ่า
ไม่เคยมีแฟนมาก่อนแล้วอยู่ๆมีแฟนมันมีความสุขเราคงไม่ได้อยากมีแฟนว่ากูอยากจะมีความทุกข์กูเลยมีแฟน
อ่าอ่า อืม อ่า อ่า
เราคงไม่ตั้งเป้าหมายอย่างนั้น
อ่า
แม้มันจะมีและทุกข์ภายหลังก็ตามแต่หมายถึงว่าความคิดแรกเริ่มเราก็คิดไว้ก่อนว่ามันมีและสุขถูกปะ
อืม อืม อ่า อ่าเป็นความเป็นแรงกระตุ้นในเรื่องของความรู้สึก
มีและสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องอย่างว่า
อืม
หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็คือต้องการความสุขแหละ
อืม อืมอืมอืม
เพียงแต่ถ้าอยู่ๆไปแล้วเริ่มทุกข์นี่มันไม่เกี่ยวละ
อ่า
<laughs> นั่นมันเป็นสัจธรรมของโลกแต่เป้าหมายแรกเริ่มอ่ะเขาต้องการความสุขมันเลยเป็นตัวช่วยเรื่องความรักที่ดีที่สุด
<laughs> อ่า เออเพราะ อืมคือได้บอกเขามีบ้างไปก็บันเทิงบันเทิงนะบันเทิงบันเทิงบันเทิงจนขาดสติก็ได้คือกิเลสเยอะเกินไปใช่ไหมอันนี้ก็เป็นแนวทางของการมอง
บันเทิง ครับ อ่า
ว่า สิ่งที่มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีแต่ตำแหน่งที่มันพอเหมาะพอเจาะอันนี้ก็ลองไปสังเกตดูทั้งบ้านเลขที่เอ่ยทั้งบัตรประชาชนเอ่ย
อืม เออ ใช่มันก็ต้องแบบถึงมันจะเป็นเลขที่ดีมากๆแต่มันก็อาจจะไม่เหมาะกับบางอาชีพ
ใช
เช่นคุณเป็นพระอย่างเงี้ย
่ อ่า
ถ้าใช้เลขหกเยอะนี่คุณก็จะมีความรู้สึกว่า6 โมงเย็นกูยังอยากกินสเต็กอยู่เลย
<laughs>
<laughs> มันก็ไม่ได้มันก็อาจจะผิดกับ
อ่า อ่า
สิ่งที่คุณเป็นอยู่
อ่า
มันก็เลยต้องดูสถานการณ์ว่า
อันนี้โดยหลายอาชีพก็อาจจะไม่ได้เหมาะทั้งหมด
เป็นทหารตำรวจนี่มาเลขหกเนี่ย
มันก็อาจจะไม่มีความ active action
วิ่ง วิ่งไปหน่อยกูก็เหนื่อยแล้วกู จะวิ่งจับโจรกูก็โจรไปตรงนั้นกูเดี๋ยวขอแวะกินกาแฟ
เป็นได้แต่อาจจะอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในออฟฟิศ
อาจจะอยู่
อยู่ในออฟฟิศอยู่ในออฟฟิศ
ประมาณ
โอเคเนาะวันนี้พอจะเข้าใจ ในศาสตร์ของตัวเลขของเลข6ไปพอสมควร
โอเค ปั๊บเราพูดถึงเลข6เลขแห่งความสุขความฟินกันแล้วเลขต่อไปเราจะมาพูดถึงเลขที่ตรงข้ามกับเลข6มากที่สุดเลขแห่งความทุกข์กัน <laughs> เดี๋ยววันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ